ห้าหม้อ
อืม
มาทางไหนทางนี้ทางนี้ แน่นๆไปเลย
จุกๆไปเลยค่ะ
ครับผมเวลามาก็สั่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไหนๆได้มากินกับคนหล่อคนดังแล้วเอ้ย
อุ๊ย จะว่าเหรอครับได้มากินกับคนสวยนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เอ อ จัดไปให้เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าบางเมนูมันหากินยาก
<laughs> ครับผม อย่างเช่นอะไรพี่กวาง
อย่างอันเนี้ยแกงกะทิต้มใบเหลียงยอดมะพร้าวแล้วก็ใส่สตอด้วย
อืม อ่า
ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ
คือน้อยถ้าเป็นร้านอาหารใต้
แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างค่ะมีผัดสตอใบเหลียงผัดไข่อาจจะคุ้นหน่อยแกงเหลืองยอดมะพร้าวอันนี้ร้านเด็ดอันนี้ของเด็ดของร้าน
สตอ ใบเหลียง แกงเหลือง หมูทอดเหรอหมูโค
คอหมูทอดเกลือ
คอหมูทอดเกลือ
ใช่แล้วก็ปลาทอดขมิ้นแล้วก็ขนมจีน
โอเคครับแล้วนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แกงคั่วกระดูกหม
แกงคั่วกระดูก
ู
ผมชอบอันนี้มากเลย
จริงเหรอจัดเลยค่ะอันนี้ต้องกินจริงได้เลยใช่ปะ
ใช่ เริ่มที่ กินจริงได้เลยครับรายการเราต้องกินจริงอยู่แล้วถามพี่เก๋
กินเอาอิ่ม
วันนั้นอ่ะ
<laughs>
โหกินจริงมาก
ขอเมนูนี้ก่อนแล้วกันนะคะปลาทอดขมิ้น
นี่คือผัดสตอเหมือนจะเป็นไก่นะครับอันนี้
เป็นยังไงบ้างคะ
พริกแกงดีมาก
อืม
ผัดพริกแกงไก่ยอดมะพร้าวแล้วเขาใส่สตอมาด้วย
อืม กรอบมาก
พริกแกงหอมมาก
เดี๋ยวลอง
หอมกลิ่นพริกไทยดำรสชาติเนี่ยจะออกเค็มๆหวานๆแต่หวานส่วนหนึ่งมาจากยอดมะพร้าวด้วยเป็นอาหารใต้สไตล์เมืองตรังนะเป็นคนใต้ไหมครับ
ขนนน
อ๋อนนทบุรีนี่
เป็นขนนน นนทบุรี ไก่นุ่มเข้มข้นถึงเครื่องชอบที่มีกลิ่นของสตอออกมาด้วยนิดๆ
ใช่ไก่นุ่ม ใช่ใช่แล้วติดหนังนิดนึงอันนี้คือคอหมูทอดเกลือ อันนี้ต้องกินกับแกงเหลืองกระดูกหมูนะครับเป็นแกงคั่วสีสันดูสวยงามมากที่นี่เขาไม่ได้เผ็ดจัดจนเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่ารสชาติเข้มข้นถึงเครื่องทุกจานอยากลองเมนูนี้เพราะว่ารู้สึกว่าในกรุงเทพหากินได้ยาก
เข้มข้น มันจะมีความ
อืม
หอมกะทิหวานหวานเค็มๆแล้วก็มีความสดชื่นของผักที่เขาใส่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาไว้ตั
มันหวานแต่ไม่เลี่ยนนะ
ดกับรสเผ็ดของจานอื่นๆของอาหารใต้ได้
เดี๋ยวลองชิมขนมจีนดูบ้างนะคะขายดีมาก
เข้มข้นมากเค็มๆหอมๆพริกแกง ดีเลยอ่ะ
แล้วก็หอมเครื่องแกง
ขนมจีนขายดีมากนะครับเขาบอกร้านนี้ ห้าหม้อ
อืม
มาทางไหนทางนี้ทางนี้
ร้านครัวคุณภาร้านอาหารใต้ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของข้าวแกงเมืองตรัง รสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดมาก เราขอแนะนำแกงส้มยอดมะพร้าวกุ้งสด วัตถุดิบส่งตรงจากจังหวัดระนอง รสชาติถึงเครื่อง แกงคั่วพริกซี่โครงหมู เครื่องแกงทางร้านทำเอง อย่าลืมสั่งคอหมูทอดเกลือ บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ กวางพาปอมาทานแล้ว ต้องบอกเลยว่า ร้านนี้ร้อยแรง